3 ทักษะมูลค่าหลักล้าน หลายคนคงสงสัยนะว่า เอ๊ะทำไมคน 2 คนเนี่ยทำงานในสายอาชีพเดียวกัน รายได้บางคนเป็นแค่หลักหมื่น บางคนเนี่ยหลักแสนหลักล้าน ผมว่ามันแตกต่างกันเนี่ยใน 3 ทักษะนี้ อันแรกเลยก็คือทักษะในการสื่อสาร พูดถึงการสื่อสารบางคนจะมีนึกถึงว่าต้องเป็นคนพูดเก่งพูดเยอะพูดไปเรื่อย จริง ๆ ไม่ใช่เลย ทักษะการสื่อสารที่ดีเนี่ยเริ่มต้นจากการฟังครับ แล้วตามมาด้วยการถาม แล้วค่อยตามมาด้วยการพูดในสิ่งที่ควรพูดครับ ฉะนั้นเป็นทักษะที่ต้องฝึก อันที่ 2 ก็คือทักษะในการแก้ปัญหา คนหลาย ๆ คนนะเป็นคนที่เก่งมากเลย แต่เวลาเจอปัญหาเข้ามาหนึ่งปัญหาเนี่ยไม่มีกลไกในการคิดแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบแก้แล้วยิ่งแย่ไปกว่าเดิม เราเองก็ต้องฝึกในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ยิ่งปัญหาที่เราแก้เนี่ยมันยากขนาดไหน มันใหญ่ขนาดไหน มันจะยิ่งเพิ่มมูลค่าให้กับการทำงานของเรา แล้วทักษะสุดท้ายทักษะที่ 3 ก็คือทักษะในการสร้างเครือข่ายหรือว่าสร้าง network คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะให้ความสำคัญกับ connection มากๆ บางทีเนี่ยการที่เรารู้จักแค่ใครบางคนนะ know who สำคัญกว่า know how อีกกริ้งเดียวสามารถแก้ปัญหาใหญ่ ๆ ที่ไม่สามารถแก้ได้เลยนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดู ถ้าเราสามารถพัฒนาทักษะเหล่านี้ได้ รับรองเราเองก็ประสบความสำเร็จสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้แน่นอน ใครมีความคิดเห็นอย่างอื่นก็เติมกันมาในคอมเมนต์ได้ เชื่อเฮียเพราะเฮียตกผลึกให้แล้ว